โดยส่วนตัวแล้วชอบเรื่องความสวยความงาม
ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น
เทคโนโลยีใหม่ๆ
ส่วนใหญ่หนูจะดูใน YouTube อะค่ะ ช่อง YouTube อย่าง
คือจริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบเสียตังค์แล้วก็ไม่ชอบความกดดัน
คนเริ่มสนใจที่จะเรียนรู้จากแอปพลิเคชัน YouTube ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่าน Poll Talk by สวนดุสิตโพลวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาทุนมนุษย์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตซึ่งเป็นแหล่งอบรมเรียนรู้ที่มีคุณภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ เพราะโพลในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของสิ่งที่คนไทยอยากเรียนรู้ในปี สองพันยี่สิบ SuanDusitPoll จึงได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบเก้า คน สำรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พบผลที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องที่คนไทยอยากเรียนรู้มากที่สุดคือเรื่องเทคโนโลยีร้อยละ หกสิบห้าจุดหกสาม รองลงมาคือการดูแลสุขภาพร้อยละ หกสิบจุดหนึ่งหนึ่ง สาเหตุที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นร้อยละ หกสิบหกจุดแปดสอง และจะได้ทันสมัยร้อยละ ห้าสิบสองจุดห้าเก้า โดยอยากเรียนรู้ผ่าน YouTube เป็นตอนๆมากที่สุดร้อยละ หกสิบแปดจุดแปดหนึ่ง เมื่อถามว่าสนใจอบรมกับหน่วยงานใดอันดับหนึ่งคืออยากอบรมกับสถาบันการศึกษาที่ฝึกอาชีพร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสามหก ระยะเวลาในการอบรมที่เหมาะสมคือประมาณหนึ่งวัน มีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ จากผลการสำรวจดังกล่าวเรามาฟังความคิดเห็นจากดรวรเวชอ่อนน้อมผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตว่าท่านมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างค่ะ
ในแนวโน้มที่เห็นในปี สองพันยี่สิบ คนไทยมีความสนใจที่จะศึกษา เรียนรู้ด้านเทคโนโลยีมากที่สุด เพราะว่าเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว แล้วส่งผลถึงวิถีการดำเนินชีวิตโดยตรง มันเป็นสิ่งที่บังคับให้ทุกคนต้องเรียนรู้ ในส่วนที่ไม่ได้จำเป็นและเร่งด่วน นะ เขาก็จะไปสนใจเรื่องของการสร้างรายได้เพิ่ม หรือการดูแลรักษาสุขภาพ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ติดอยู่กับเขาอยู่แล้ว ฉะนั้นเรื่องของสุขภาพมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่การเรียนรู้ที่เป็นอมตะ ของทุกยุคทุกสมัย เรื่องของการเพิ่มรายได้ การสร้างรายได้ในสังคมยุคปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่ประชาชนคนไทยสนใจเหล่านี้ทุกอย่างก็ต้องปรับตัวไม่ว่าจะเรื่องของการให้ความรู้ การจัดอบรม หรือวิธีการที่จะเข้าถึง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรูปแบบในการเรียนรู้ของผู้คนในยุค เทคโนโลยีหรือยุคดิจิตอลเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยน คนเริ่มสนใจที่จะเรียนรู้จากแอปพลิเคชัน YouTube การที่จะศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งในระยะเวลาสั้นๆนะประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที เพื่อจะเรียนรู้สิ่งต่างๆเป็นตอนๆ ตอนๆ อันเนี้ยคนก็ มาให้ความสนใจ เยอะมาก ถึงแม้ตอนนี้จะเข้าไปสู่ยุคของโซเชียล คนส่วนใหญ่ที่ชอบดู YouTube เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย การเรียนรู้ฟรี แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะมีผลต่อการ เลือกที่จะ จ่ายเงินเพื่อการศึกษาเรียนรู้เนี่ยคนจะจ่าย หนึ่งพัน ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่า การอบรมต่างๆเนี่ยจริงๆพื้นฐานของการอบรมต่างๆมันก็จะเป็นเพื่อเพื่อการพัฒนา ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มักจะพัฒนาให้ชีวิตดีขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะพัฒนาให้เท่าทันเทคโนโลยี ฉะนั้นการอบรมที่สั้นกระชับ ได้ใจความก็ยังคิดว่าระยะเวลาที่เหมาะสมคือหนึ่งวัน
ปี สองพันยี่สิบ กำลังจะผ่านไป คนไทยก็อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อต้อนรับกับสถานการณ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สิ่งที่คนไทยอยากจะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี สุขภาพ การทำงาน หรือว่าภาษา ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยพร้อมที่จะพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ Poll Talk ในวันนี้ลากันไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ